เรื่องเล่าผี ตอน เหม็นสาบผีกระสือ สวัสดีครับพี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่าน ผมชื่อวิน บ้านเกิดของผมนั้นอยู่ในอำเภอแห่งหนึ่ง ของจังหวัดอุบลราชธานีครับ และเรื่องราวที่ผมจะมาเล่านั้น มันเกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่แล้ว คือย้อนกลับไปตอนที่เกิดเรื่อง ขณะนั้น ผมกำลังอายุ 14 ปีครับ คือผู้ชายแถวหมู่บ้านของผมจะชอบไปหาส่องยิงหนูกันตอนกลางคืน แล้วในวันที่เกิดเรื่องนั้น ผมกับน้องผู้ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ได้ชวนกันว่า คืนนี้จะไปหายิงหนูด้วยกันที่ทุ่งนาของผม ค่ำวันนั้น พ่อผมกับน้องได้กินข้าวกินปลากันเสร็จแล้ว เวลาประมาณ 2 ทุ่ม ก่อนที่พวกผมจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปยิงหนู ทั้งผมและน้องชาย ก็ได้หันไปเห็นเข้ากับดวงไฟอะไรบางอย่าง ที่มันเป็นสีแดงปนกับสีเขียวกำลังสว่างวูบวาบวูบวาบอยู่บริเวณทุ่งนาหลังบ้าน แต่ตอนนั้นพวกผมไม่ได้นึกกลัวอะไร เพราะเข้าใจว่านั้น อาจจะเป็นแสงจากไฟฉายของชาวบ้านที่เขาออกไปหาส่องนกส่องหนูกันแถวนั้น แล้วผมกับน้องก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์ มุ่งหน้าไปยังทุ่งนาของผม ซึ่งที่นาผืนนั้นจะอยู่ติดกับป่าช้าครับ พอไปถึง ผมก็เอารถไปจอดไว้ที่ข้างทาง แล้วสะพายปืนแก๊ปคนละหนึ่งกระบอก เดินออกไปที่กลางทุ่งนา ซึ่งผมก็เห็นไฟฉายของชาวบ้านประมาณ 2-3 ดวง ที่พวกเขา ก็มาหาส่องยิงหนูเหมือนกัน พอพวกผมเดินไปสักพัก ก็ได้เจอเข้ากับคนรู้จักคนหนึ่ง ซึ่งแกชื่อว่าตายงครับ พอผมพูดคุยทักทายกับตายง จนพอหอมปากหอมคอกันแล้ว พวกเราก็เดินแยกย้ายไปส่องหาหนูกันต่อ โดยที่ตายงแกได้เดินไปที่ทุ่งนาอีกฝั่งหนึ่ง ผมกับน้องก็เดินส่องหาหนูกันไปเรื่อยๆ กระทั่งผ่านไปประมาณ20 นาที ผมก็ได้ยินเสียงของตายง แกร้องโวกเวกโวยวายจนเสียงดังลั่นทุ่ง ผมกับน้องต่างพากันตกใจ และรีบพากันวิ่งไปดู แล้วก็เห็นว่าตายง แกกำลังวิ่งตาลีตาเหลือกมาทางพวกผม พอมาถึงตายงก็ละล่ำละลักบอกกับผมว่า
ไอ้วิน ข้าเจอผีกระสือ มันอยู่ตรงกลางทุ่งนาของเอ็ง ตอนแรกข้าก็ส่องหายิงหนูไปเรื่อยๆ แต่แล้วอยู่ดีๆ ข้าก็มองไปเห็นเข้ากับแสงไฟอะไรบางอย่างที่ลอยอยู่เหนือพื้น พอข้าเพ่งสายตามองดูให้ชัดๆ ก็เห็นเป็นหัวของคน พร้อมกับพวงเครื่องในไส้พุงที่มันห้อยติดอยู่กับหัวนั้น ดวงตาของมันเป็นสีแดงอย่างกับถ่านไฟเลยละ
พ่อผมกับน้องได้ฟังอย่างนั้นแล้ว ก็พากันเสียวสันหลังวาบเลยล่ะครับ จากนั้นพวกผมกับตายง ก็เดินส่องไฟออกจากตรงนั้นไปด้วยกัน พอเดินมาได้สักพัก จู่ๆก็มีลมพัด หอบเอากลิ่นเหม็นเน่ามาเข้าจมูก ผมเลยสบถด่าออกมาว่า มันเหม็นอะไรวะ จากนั้นพวกผมก็เดินมุ่งหน้าไปทางต้นมะขาม แต่ยังไม่ทันที่จะเดินไปถึง พวกเราทั้งสามคน ก็เห็นผีกระสือกำลังกัดกินหนูอยู่ที่ใต้ต้นมะขาม พอกระสือมันรู้ตัวว่าพวกผมกำลังยืนมองมันอยู่ มันก็หันขวับมาทันที พวกเราทั้งสามคน ก็เลยพากันวิ่งเตลิดอย่างไม่คิดชีวิต ผมกับน้องได้พากันวิ่งไปเอารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ข้างทาง แล้วพากันบิดรถ รีบกลับเข้าหมู่บ้านให้เร็วที่สุด พ่อผมและน้องกลับมาถึงบ้านแล้ว ก็พากันเข้าบ้านแล้วล็อกประตูอย่างแน่นหนา จากนั้นพวกผมก็พากันนอน ในขณะที่ผมกำลังเคลิ้มเคลิ้มใกล้จะหลับ จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังมาจากทางหน้าต่าง เหมือนว่ามีตัวอะไรบางอย่าง กำลังพยายามจะเข้ามาในห้อง ผมก็เลยปลุกน้องให้ตื่น จากนั้นผมกับน้องก็พากันย่องไปดู ก็เห็นว่าตอนนี้มันมีผีกระสือกำลังเอาหัวโขกเข้ากับลูกกรงหน้าต่าง เพราะมันพยายามจะเข้ามาในห้องนั่นเอง พอคุณย่าของพวกเรา ได้ยินเสียงเขา ท่านก็เลยออกมาดู เพียงครู่เดียว ก็เหมือนคุณย่าจะรู้แล้ว ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ท่านก็เลยพาผมกับน้องเข้าไปในห้องพระ แล้วสวดมนต์บริกรรมคาถา ซึ่งก็ทำให้เสียงของผีกระสือมันเงียบลงไป ผมกับน้องก็เลยกลับห้องไปนอน พอตื่นขึ้นมาตอนเช้า ผมก็ได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง พอผมเล่าจบ พ่อก็บอกว่า ในหมู่บ้านเรา มันมีชาวบ้านคนหนึ่ง ที่เขาเป็นกระสือ ซึ่งกระท่อมของคนที่เป็นกระสือนั้นจะอยู่ตรงท้ายหมู่บ้าน เป็นยายแก่คนหนึ่ง ที่แกชอบเล่นของและเลี้ยงผี กระทั่งปัจจุบันนี้ ยายคนดังกล่าวแกเสียไปแล้วด้วยโรคชรา แต่ถึงกระนั้น ผมก็ยังจดจำใบหน้าของผีกระสือตนนั้นได้ติดตาเลยครับ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวลี้ลับเขย่าขวัญ จากคุณวิน ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ